ราศีสิงห์ฮะคือหนึ่งในราศีของการเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงปี 68 นะฮะจะออกจากพื้นที่ ปลอดภัยหรือ Comfort Zone แล้วนะครับบางคนชีวิตนะครับในช่วงขวบปีที่ผ่านมา มันทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะฮะเช้า สายบ่ายเย็นนะฮะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับจะด้วยเหตุผลของงานเหตุผลของครอบครัวนะฮะเพราะบางคนจะต้องถ้ามีครอบครัวนะครับแล้วถ้ายังลูกยังกำลังโตก็ต้องตอนเช้าไปส่งลูกนะครับหรือว่ากลางวันนะทานข้าวร้านเดิมๆเดี๋ยวเย็นมีโอกาสก็ไปรับลูกนะครับคือบางคนทำอะไรเดิมๆนะฮะซ้ำเดิมๆมาตลอดนะครับหรือบางคนทำงานนะฮะไม่ได้มีครอบครัว ก็ทุ่มเทกับงานนะครับทำงานจนมืดมืดจนดึก ก็ค่อยกลับบ้านนะครับตอนเช้าก็อาบน้ำมาทำงานต่อ อะไรก็ตามเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงนะมันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะ มันคงจะไม่แบบพลิกหน้าพลิกหลัง คือไปอยู่ที่อื่นเลยไปอยู่ต่างประเทศเลยไปอยู่ต่างจังหวัดเลยโอ้โหมันไม่พลิกแบบแรงขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันจะมีงานแทรกงานด่วนหรือมีกิจกรรมอะไรที่นอกเหนือนะฮะจากงานทั่วไปนะครับก็จะมีเข้ามาแบบนี้นะฮะ จังหวะดาวเรียกว่าบางทีนะเผื่อว่าใครสักคนหนึ่งนะครับ ไม่เรากับแฟนเรานะฮะอาจจะมีงานใหม่ๆนะครับมีกิจกรรมใหม่ๆบางทีเราเองแหละอยากจะทำงานส่วนตัว หรือว่าได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่นะฮะ ต้องไปดูงานเดินทางบ่อยขึ้นก็ได้นะครับคือแบบจากนั่งทำงานบนโต๊ะนะครับโดน ให้งานออกไปทำงานข้างนอกบ่อยขึ้นหรือใครที่ทำงานข้างนอกบ่อยอยู่แล้วนะฮะ บ่อยกว่าเดิมก็ได้โอ้โหที่เดินทางหนักเลยนะ ก็มีนะฮะแล้วก็ บางคนก็กลับมาทำงานแบบเดิมนะครับหรือทำงานออฟฟิศนั่งโต๊ะบ่อยขึ้นก็ได้นะฮะเห็นไหม การเปลี่ยนแปลงบางคนก็ไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงแต่จริงๆชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นมนุษย์ที่ มีความท้าทายนะชอบความท้าทายชอบความตื่นเต้นนะฮะไม่ชอบอะไรที่นิ่งนานเกินนะครับมันรู้สึกเบื่อ สิงโตคือเจ้าป่าคือนักล่านะฮะนักล่าคงจะไม่แบบอยู่ถิ่นเดิมรอให้เหยื่อเข้ามานะครับพูดถึงสิงโตนะ แล้วก็เหยื่อก็เข้ามาก็ค่อยมาไล่นะฮะแต่ไม่ฮะสิงโตบางทีเขาออกไปหากินนะครับก็แปลว่ามนุษย์ชาวราศีสิงห์ เป็นมนุษย์ที่ชอบเดินทางหรือชอบทำงานที่แปลกใหม่ แล้วปีหน้าครับปี68แล้วกันนะฮะเผื่อใครที่ฟังคลิปนี้ในปี68ใครที่อยู่ในปีนี้ครับจะเป็นปีที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับใหม่ๆนะครับ ถ้าว่าไปนะครับก็จะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสจะโคจรจริงๆในช่วงครึ่งปีแรกดาวพฤหัสคือดาวแห่งผู้ใหญ่นะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวกับงานหน้าที่ความรับผิดชอบผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่เตรียม เอางานในโปรเจกต์หรือบางทีถ้าเราทำงานฟรีแลนซ์เราอาจจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยมาลงมือนะครับก็ได้นะฮะหรือว่าเริ่มต้นนะครับก็ได้นะครับนี่ฮะคือจังหวะดาวที่มันจะเกิดขึ้นและทีนี้เกิดอะไรขึ้นไหมฮะในทีนี้ก็เกิดเรื่องของ เราก็จะหาอะไรทำนะครับ มากกว่าเดิมมากกว่างานที่มันเปลี่ยนแปลงอีกนะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องครอบครัวนะครับอะไรบางอย่างนะฮะดาวราหูโคจรเล็งนะครับบางคนถ้าโสดอยู่ก็มีคู่มีแฟนนะฮะออกจากพื้นที่โสด บางคนเรียกลงจากคานนะครับ หรือบางคนมีคู่แฟนแล้วนะฮะก็จะขยับกลายเป็นแต่งงานกลายเป็นอยู่กินด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับแต่ดาวราหูเล็งเนี่ยเพื่อนต้องระวังอย่างนะฮะต่างคนต่างจะมีอีโก้นะครับราหูเป็นดาวอีโก้นะ หรือแบบการรู้สึกตัวเองแบบ มีความสำคัญนะฮะหรือว่ารู้สึกตัวเองแบบเหนื่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแฟนเราต้องเข้าใจเรานะฮะแต่แฟนเราก็ดันนึกเหมือนกันเลยนะ เขาก็เหนื่อยเยอะนะฮะตัวเราต้องเข้าใจเขานะครับอารมณ์ของการมองตัวเองเป็น center มันจะเกิดขึ้นนะครับในปีหน้านี้แหละนะ แต่ว่าอะไรไงต่อนะครับ มันก็จะถ้าถึงจุดหนึ่งมันจะทะเลาะกันได้นะฮะจากความรู้สึกว่าเราก็เหนื่อย ส่วนแฟนเราก็จะรู้สึกว่าเขาก็เหนื่อยนะครับ เราควรจะดูเขาหรือเขาจะดูด้วยควรจะดูเราก็ร่วมกันดูแล้วกันนะฮะอันนี้ผมก็เตือนไว้เป็น ข้อสังเกตว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแบบ เริ่มตัวพองนะฮะเริ่มรู้สึกว่าแฟนต้องฟังเราแฟนต้องเชื่อเราแฟนต้องเข้าใจเรานะฮะเมื่อนั้นระวังดีๆนะมันเหมือนจะทักไม่ได้แล้ว มันจะมีปัญหานะครับมันจะเริ่มมีปัญหากันนะครับในชีวิตคู่ได้นะครับแต่มันก็เป็นเรื่อง ทั่วๆไปนะมันก็มีบ้างบางช่วงถ้าหลุดหลงลืมไปนะฮะ แต่อย่างน้อยโอเคความรักอย่างที่รักกันดีอยู่ก็มีนะครับแสดงว่าสังเกตไหม งานเรากับแฟนเราต้องเยอะขึ้นแน่ๆ ผมดูนะว่าใครที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะต่างคนต่างจะมีภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบใหญ่กว่าเดิมนะครับเข้มข้นใหญ่กว่าเดิม เราจะรู้สึกว่า ภาระเราสำคัญนะครับแฟนเราก็รู้สึกว่าหน้าที่เขาสำคัญ ฉะนั้นบางทีเราใช้เขามาดูแลเราเหมือนเดิมบางทีก็ยาก แล้วอีกอย่างหนึ่งแฟนเราอาจจะมองเราว่าให้เวลาเขาน้อยลงอะไรอย่างนี้นะถ้าใครที่คิดจุกจิกเนี่ยรับรองเลย ทะเลาะกันแน่ๆเลยนะฮะในช่วงปี68นะครับแต่ถ้าเราโอเคเข้าใจนะสถานการณ์สถานภาพต่างๆนะครับ พยายามดึงอารมณ์ดีๆอย่าคิดมากนะครับทำไงได้ให้ ชีวิตคู่มันอยู่ได้นะครับประมาณนี้นะฮะผมไม่ได้ส่ง คำบอกเล่าว่าเดี๋ยวจะทะเลาะแล้วก็จะเลิกกันนะผมมองว่าปัญหาหลักๆคือต่างคนต่างรู้สึกมีอีโก้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ต่างคนต่างรู้สึกว่าอยากให้ฝั่งหนึ่งเอาใจหรือว่าเอาใจใส่ กับตนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วถ้ามัน ไม่มีสติแล้วทะเลาะกันเนี่ยมันก็จะแรงถูกไหมมันจะคิดมากง่ายๆฮะต่างคนต่างจะคิดมากแต่พูดไม่ได้เพราะว่าถ้าพูดแล้วกลัวทะเลาะ ถ้าไม่พูดก็กลัวว่าอนาคตจะทะเลาะนะครับนี่ไหมมันกำลังอยู่ในจุดนี้นะ มันดีตรงที่ทั้งคู่ยังรักกันดีอยู่นะฮะพอยังรักกันดีอยู่มันก็สุดท้ายก็ยังพอคุยกันได้นะฮะแปลว่าการแรงกระทบเรื่องของความรักมันจะเริ่มมานะนี่ผมก็เตือนไว้ก่อนนะครับแต่พื้นที่ปลอดภัยมันจะถูกขยายออกแปลว่า อาจจะเป็นเรื่องงานที่ใหญ่ขึ้นนะหรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบในงานส่วนตัวใหญ่ขึ้นก็ได้นะฮะแล้วก็ เรื่องของชีวิตความรักจะเป็นการปรับขยับอีกรอบหนึ่งนะครับอย่างที่บอกฮะโสดไปไม่โสดหรือไม่โสดไปโสดก็ได้หรือว่ากำลังคบหากันก็ขยับกลายเป็น อยู่กินด้วยกัน หรือ แต่งงานกันนะครับก็ได้ครับแปลว่าแรงกระเพื่อม ในทางออกหรือเรียกว่าพัฒนาการชีวิตคู่ในปีหน้ามันจะปรับขยับนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นก็พยายามรักษาสถานภาพทั้งคู่นะครับดีๆนะ มันจะเป็นเรื่องงานขยับเงินช่องทางการเงินเพิ่มมากขึ้นเงินจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะแต่เหนื่อยเหนื่อยจริงครับเป็นสิ่งนี้เหนื่อยจริงนะฮะเอาเรื่องกันนะแล้วก็ เรื่องของ จะเรียกว่าที่อยู่อาศัยนะฮะบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะครับ บางท่านอาจจะย้ายที่อยู่นะครับเช่นจากบ้านมาอยู่คอนโดอยู่คอนโดมาอยู่บ้าน หรือว่ากำลังจะผ่อนอะไรที่มันเป็นเริ่มราวเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ดูเงินดีๆนะถ้าเงินยังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งเอานะฮะ ถ้าผมอันนี้ผมแนะนำต่างหากนะครับ ถ้าเราจะลงทุนหรือจะต้องใช้เงินก้อนอะไรก็ตามในช่วงปี68นะฮะ พยายามคิดหน้าคิดหลังหลายตลบหรือว่าคิดหลายรอบหน่อยนะฮะมีสติในการคิดอย่าคิดเข้าข้างตัวเองอย่างเดียวว่าถ้าทำแล้วมันต้องดีนะฮะกำไรมันต้องเยอะ ฉะนั้นเราเป็นหนี้ได้เราอันนี้อย่าคิดขนาดนั้นนะฮะผมดูว่า ดูไปเรื่องๆไปดีกว่านะครับแล้วก็ safe เอาไว้นะครับอะไรก็ตามถ้าเลือกระหว่าง safe กับเสี่ยงนะฮะเลือก safe นะครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่อย่างไรเสียผมดูว่าปี68นะครับชีวิตปรับขยับแน่ เป็นการปรับขยับครั้งสำคัญกันนะฮะอาจจะเป็นการปรับขยับเรื่องงาน มีการปรับขยับเรื่องเงินหรือที่อยู่อาศัยนะเรื่องความรักนะครับมีการปรับขยับแน่ๆและเป็นการปรับขยับที่ทำให้เรา เปิดโลกอีกทางหนึ่งนะฮะหรือว่ามีอะไรดีๆเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับโอเคครับ นี่แหละหนึ่งในราศีที่จะออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองแล้วนะแล้วจะไปเผชิญกับไอ้สิ่งที่ผมบอกทั้งหมดนะฮะกระจุกกระจิกหลากหลายอย่างนะครับก็โอเคมีสติดีๆขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ